ทางฝั่งของผู้เสียหายนะครับก็คือทางด้านของแม่สาวิตรีนะครับก็ วันนี้นะครับก็มาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้ยอะไรหนักหนาวะเนี่ยฮัลโหล จ้า
เขาก็เดี๋ยวนี้เอาไปเลย
พอเราออกไปข้างหลัง
วัด
เขาไปเอาข้างหลังเลย
พอเราออมหมดเลย
น่าเขาไปเอาข้างหลังเลย
เขาอยู่ข้างหน้านี่ละ เขาก็อยู่ทางหน้านี่ละ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ประวัติศาสตร์
ไม่ไม่มันมันบอกว่า
ไทยของเรานะครับ
เขาไปข้างหลังเขาไปข้างหลัง
เอาไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่า เป็นการฆาตกรรม เด็กนะครับซึ่ง
เนี่ยเต็มเลยนะคะเต็มเลย
ยังครับเพราะว่าพี่พี่เอกไม่ได้ไปแต่เสร็จนี้ มาหาประธานที่วัด เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนั้นเดี๋ยว
ไม่ออกมานะคะไม่ออกมา
ดับนี่ไม่ลดก็
เราก็มารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่เจ้าที่นะครับมีการสื่อสารเข้าไปนะครับให้ทางด้านตัว นายชุมพลออกมามอบตัว แต่ไม่มีปฏิกิริยานั้นเจ้าที่จะมีการ จู่โจมในรูปลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามกันนะครับว่า มือกล้องนะพี่
อยู่รูปแยกกันอยู่ รบกันตามหมด
เจ้าหน้าที่เรียกไม่ยอมออกมานะคะเนาะแต่ตอนนี้เขาก็ล้อมบ้านหมดแล้วนะคะเนาะ ก็ เอฟ ซี คุยกันไปก่อนนะคะน้องน้องพัดจะส่งภาพให้ดูนะคะเนาะ
นู่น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  เสียงสร้างภาพ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปนะครับ ชมชมบรรยากาศไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ อาจะพยายามอธิบายรายละเอียดในขั้นต้นนะครับตามที่ ได้รับ ข่าวมานะครับ
ยังยังครับยังยัง
อันไหน แปลว่า
นี่ถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับที่ มีเจ้าที่นะครับ เข้ามาจับกุม นะครับ ผู้ที่กระทำความผิดนะครับ ซึ่ง เป็นคดีที่ ผู้คนหลายๆท่านนะครับต่างสลดนะครับกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ พบน้องบนภูเหล็กไฟนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทุกท่านก็
ตำรวจยิงเข้าไปแล้ว
คงจะจำได้ดีนะครับ
ไม่ออกมาและบ่เฮ้ยทำพลบ่
อืม
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะ พี่ออกมาดอกมึงน่าขอถือปืนทา
เออ
จับเป็นไม่ได้ก็จับตาย
เออ มันไม่จับตายหรอกนี่มันมีเด็กมีอะไรนะ
เขาเขาเขา เขาไม่จับ
มันก็ออกมา
เขาก็อันนั้นซื่อๆ
ไปข้างหลังละ จะไปข้างหลังแล้วนะคะ
อืม
อ่าไขบ่ผล อ๋อ
เอาตาซานไปขายบ่
เอาแต่ซาไปก้อม
มา
นี่คือพ่อเขานะคะนี่คือตาชาญนะคะ
ตามเหตุการณ์
คงจะเอาตาชาญไปเกลี้ยกล่อมนะคะ
ตามตามตามเหตุการณ์ต่อไปนะครับเพราะว่า เจ้าที่กำลังที่จะหาวิธีทุกวิถีทางนะครับเพื่อ จะสื่อสารกับทางด้านตัวนายชัยพลนะครับ ให้ออกมามอบตัวนะครับ
เปิดแล้ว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 
อ่ะรู้สึกออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ
นั่นนั่นไงเปิดแล้วนะคะเปิดแล้วนะคะนั่นไงออกมาแล้วเปิดประตูแล้วนะคะเนาะ
ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ
เขาเปิดประตูบ้านแล้วนะคะคอยดูนะคะ ลงอยู่นะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าคนที่เป็นฆาตกรนะครับว่า อ่าจะมีหน้าตาสีหน้าเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่กระทำกับเด็กไปนะครับ ซึ่งเด็กดังกล่าวนั้นนะครับก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับก็เป็นหลานของตัวเองนะครับ ตอนนี้เป็นเหตุการณ์สดๆเลยนะครับ ที่รายงานจากหน้าบ้านของนายชัยพลวิภานะครับ กับกระบวนการ บุกจับทางด้านตัวนายชัยพลนะครับ ซึ่งเป็นฆาตกรใจโหดนะครับ สัญญาณเป็นไงบ้างครับ
ขยายได้อยู่บ่เฮ้ย
ไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้มัน มีผู้คนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเป็นร้อยกว่าชีวิตนะครับในการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับก็อาจจะทำให้มีการแย่ง สัญญาณเครือข่ายกันบ้างนะครับอาจจะชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างนะครับ
พี่จูน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช้นี่ปลดไปเลยนะ วัด ปลดเลยนะ
ตอนนี้น่าจะอยู่ในขั้นตอนการ อ่าน หมายจับนะครับ ก่อนที่จะทำการจับกุมนายชัยพลออกมานะครับ
เอา
ครับ
ไม่รู้ทางบริษัท ขออีกที สัญญาณไม่ค่อยดี
ซึ่งทางด้านคุณแม่เองก็มาติดสถานการณ์เช่นเดียวกันนะครับก็จะยืนอยู่ฝั่งทางนี้นะครับนี่คือทางด้านคุณแม่สาวิตรีนะครับที่มาติดตามดู คนที่กระทำกับลูกของตัวเองนะครับ
ช่องไหนเนาะ
แล้วก็พ่ออนามัยก็มาด้วยนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ซึ่งคุณแม่คาดหวังเป็นอย่างมากนะครับว่าจะได้ตัวคนร้ายนะครับในที่สุดนะครับก็ สมใจหมายนะครับได้พร วันเกิดของวันคล้ายวันเกิดของตัวเองนะครับในครั้งนี้นะครับ
รู้สึกจะเดินอ้อมไปข้างหลัง มาสิ ตอนทำทำไมมึงไม่คิด
เนาะ มึงทำเพื่ออะไร
มึงจะหลบทำไม
ตอนนี้ยังยังอยู่ข้างในอยู่นะครับอยู่ข้างในอยู่นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ถ้ามีการนำตัวออกมานะครับ ก็จะนำมาขึ้นรถตู้คันดังกล่าวนะครับ ที่จอดอยู่ตรงเบื้องหน้านะครับ ที่ทางเจ้าที่เองได้มีการเคลียร์พื้นที่ในการที่จะเอาตัวผู้ที่ก่อเหตุขึ้นรถดังกล่าวนะครับ
หัวใจเต้นแรง หน้าค่อยไม่แดงเพราะ เพราะว่าอยากดู
อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ
ค่อยก็เหนื่อยอยู่ ค่อยยืนมาทั้งคืนน่ะ <chuckles>
เอออดทนอดทน ไม่อยู่ ไม่อยู่ ฮะ ไม่อยู่ ไม่อยู่เหรอ แต่เราเข้าทั้งคืนเลยนะ
เมื่อวานนี้มันเข้ามาไหมตอนไอ้นั่นนะ ตอน
ทำไมเขาสมอง
ตอนที่เราก็มา
แบบห้า ลงเฟซ
เอามาเอานี้นี่บัดนี้
ซึ่งรายละเอียดผมก็
เรา เราก็ลงมาคุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีนะคะเนาะ
พูดไปมั่งแล้วนะครับก็
ทั้ง แปดสิบสองท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้องพันธุ์เนาะค่ะเนาะ
ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถ นะครับ ย้อนไปฟังได้นะครับ
อ๋อแต่อ๋อโดนหมาย อ๋อโดนหมาย
คือในตอนนี้
อืม
รู้สึกว่าลงนึงเกิดอาการ
มันมันมีสองไม้
เจ็บคอนะครับ
ตาอ๋อก็โดนหมายนะคะเนาะ
เนื่องจากน้ำค้าง
สองไม้
ไม่มีตาอ๋อด้วย
นะครับ
บอก
มี มี มีตาอ๋อด้วยนะคะเนาะ
สิเลอ
นั่นไง
นั่นไงคะ
ถือไม้อยู่วะ อันนี้ที่ข่าวมาว่าไม่มีคนเดียว
เพราะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปียี่สิบสองวันคุณแม่บอกว่ามีความหวังนะครับมีความหวังสำหรับการทำคดีนี้แม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลานานแต่ว่าวันนี้ก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วณขณะนี้นะครับบรรยากาศที่เห็นด้านในนะครับตอนนี้ ตำรวจก็อยู่ระหว่างการเข้าไปเพื่อที่จะพบกับลุงพลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศแล้วก็เคาะประตูบ้านถามว่าลุงพลอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งก็ไม่มีเสียงสัญญาณการตอบรับออกมาจนกระทั่งล่าสุดนะครับได้พยายามใช้ ให้พ่อตานะครับก็คือลุงชาญ
อ่ามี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 เหตุการณ์
เปิดประตูเข้าไปที่บ้านแล้วก็
นำตัว อ่า
ผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มา
ขึ้นมาสายแท้
ยูทูบเบอร์ข้างกายของนาย
เป็นตัวกลาง ใน
เฮ้ย
ชัยพลอีกหนึ่ง
การ
ข่อยมาแต่หกทุ่ม
ท่านนะครับ
ตำรวจนั้นเข้าไปยังด้านในเพื่อพบกับตัวลุงพลแล้วก็
อืม
มีเหตุการณ์นำ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อ่ายูทูบเบอร์ข้างกายของนายชัยพลอีกหนึ่ง
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว โดนส่งหมายนะ
โอ้ไม่เอาไม่
เลย เดี๋ยว ไปแล้วนะคะหนึ่งคนนะคะ อืมอืม มาแล้วหันมาทางนี้ดีกว่า หันทาง เข้าไปเลยโดนสองหมายไง
เดี๋ยวรถจะออกนะครับระวังอันตรายนะครับ
ถอยถอยถอยรถออก ถอยให้รถออกเฮ้ยถอยให้รถออก
เอาไปเลย
ระวังรถถอยนะคะระวังรถถอยรถถอยนะคะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
หันมาทางนี้ดีกว่า
<laughs> ทำไปเลย
นี่เอาไปให้หมดเลย
เก่งดีนะ เอาไปเลยเอาไปเลย เอาเมียมันไปด้วยมันร้องอ่ะ
เออเป็นไง
ระวังยอดเหยียบตีนเขาเด้อ
ไปเลยนะคะไปเลยนะคะนี่หมายหมายที่หนึ่งนะคะ
เอาเมียเขาไปด้วยเขาร้องอยู่นั่นน่ะเอาเมียไปไหม
ไปแล้ว เนี่ยนะคะ เป็นไงนะคะ คนสนิทของ พระเอกนะคะเนี่ยนะคะ
เอาน่าจะเอาเมียไปด้วยนะเมียบ่เก่ง
ใช่อ่ะถอยนะคะถอยถอยนะคะอันตรายนะคะ
เบิ่งรถนะครับเด้อ
ค่ะขอโทษนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
พอแล้วครับรถเซาถอยแล้ว
โอเคเอาปะ
ใช้ภาพวันนั้นเลย มีมั้ง
มาแล้วนะคะหันมาทางนี้ดีกว่า ทางนี้ตรงนะคะ ไปแล้วนะคะตาออกไปแล้วนะคะ เอาลุงพลไม่อยู่ในบ้านเหรอ
นั่นค่อยว่าแล้ว
นั่นบ่ถือแต่เลขกินบ่ โอ้ยลุงพลไม่อยู่นะคะ
ค่อยว่าแล้ว ค่อยว่าแล้วมันเงียบปะนี่นะหนีแล้ว
บ่อยู่บ่วะน่ะ ก่อยก็มันตั้งแต่หกทุ่มไปตอนไหนหนีไปตอนใด
มาจอบตั้งแต่ที่